อะไรวะปลาอะไรวะไม่ใช่ยี่สกเลย
มันจะไหวเลย
ยกได้ไหม ยกไหม
อยู่นี่ขวดเล็ก
เอาไปแล้ว โอ้ยกได้อยู่เอาอีกแล้วครับผม มาจัดอีกแล้วตึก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 อีกแล้ว ต่อกันครับโอ้โห ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อกันแล้วครับวันนี้
โอ้ผมมันร่วงเลย
ค้างอยู่มันค้างอยู่นะ มีไหม
ไปเบาจัง มันอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
โอ้ยเงินน้อยเข้าไปใหญ่
ครับ
สายสวยนะ
เนี่ยมาเนี่ย ติด ยกยาก เผลอไม่ได้เลยครับ
เปิดกล้องยังเปิดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว อยู่ปะวะทำไมเบาจังอะ
ไผ่อยู่นู่น มันหลุดหรือเปล่าเนี่ยไผ่นู่น มันมาตามมัน
ไม่รู้สิ
โอ้สายดิ่งขนาดนี้
อะไรวะปลาอะไรวะไม่ใช่ยี่สกเหรอ
มันสวายเลยวะ ไอ้ช่อน ว่าแล้วทำไมไผ่พูดไอ้โด ไอ้โดไอ้ป๊อก ไอ้โดป๊อก
โอ้โหครับ
ว่าทำไมไผ่พูดอยู่นู่น
มาครับ
ไผ่ขึ้นเลย
โอ้ ผมกำลังเปลี่ยนเหยื่อครับต้องลงเรือ ไม่ลึกอะไรแต่ก็ โอ้น้ำลงเยอะนี่ลงมาตั้งแต่โอ้โห ใช่ ลงมาเยอะเนี่ยใกล้ๆดูดิ ขึ้นอยู่แถวนี้ ครับสวัสดีครับนะพี่ๆเพื่อนน้องๆชอบการตกปลาทุกท่านครับวันนี้มาแก้มือครับคลองสัมพันธ์ครับผม นี่ก็เวลาประมาณสัก7 โมงแล้วครับผม เพิ่งลงเบ็ดเสร็จไป4 คัน ลงเบ็ดได้3 คันจัดไปแล้วครับชะโด ไซส์สักเกือบโลครับ1 แต้มนึกว่ายี่สกใหญ่ครับกดคันมิดเลย ได้มา1 แต้มนึงครับหลังๆนะครับน้าออสครับกำลังง่วนเลยครับผม ห่างหายไปนาน พามาคลองสัมพันธ์ครับผม กำลังลงเหยื่อกันครับผม ติดตามครับวันนี้จะเป็นยังไงเหยื่อก็ ขมำครับผมแล้วก็เอ็นของเผาฮุกไทยแลนด์ ก็ลองดูนี้จะมีแต้มเพิ่มไหมครับ1 แต้มแล้วครับก่อนเปิดกล้องครับผมไปลุ้นกันต่อครับตอนออกมานี่ครึ้มครับ มาถึงหมายเริ่มมีแดดบ้างแล้วครับวันนี้ ตามเส้นทางก็เบ็ดเยอะครับวันนี้วันหยุดครับผม รถขี่กันทุกเบ็ดกันไปเยอะแยะเลยครับวันนี้ไม่รู้ไปลงแถวไหนกันครับช่วงนี้ น้ำก็เงียบๆลกหมดแล้วครับ ครับ นุ่นก็มีปลาครับเพิ่งใส่ไข่ข้างหน้าเก็บไปแล้วครับไปถึงนู่นแล้วครับผม ดูครับผม บรรยากาศดีๆมีรุ่นใหญ่ๆบ้างไหมครับ
หันมาอ้าวหย่อนอีกแล้ว
เอาลุ้นกันเผื่อมัน ตืดตืดตืด ยังอยู่มั่งตึงอยู่อ่ะ
เอา
ไปเลย เอาออสมาเต็มหมดแล้ว
ไอ้หาแล้วมันสู้อยู่พักเดียวแล้วมันมาเลย นึกว่าหลุดก็กลายเหมือนโดก่อน
เอาเลยครับผมไม่รู้อะไร ฮะ ไม่อยู่ มาช้าเฉยๆ
มันดึง
ฮะ
ตัวน้อย
ดูป่ะ
โอ้ยกินฝั่งโน้นตัวแค่นี้ น้อยกว่าตัวที่แล้วอีก
มีแรงด้วย
ตัวที่สอง
ครับน้องออสมาอีกแล้วครับ
ตัวน้อยแต่กินแรงมาก เฮ้ยหลุดอีกแล้วอุ้ยเย็บ
มันต้องฆ่า
โอ้ยน้อยลงกว่าเดิมเยอะไม่โอ้อยู่แล้วน้อยจริงๆสะสมแต้มก่อน
3 ขีด ขีดหนึ่งนิดนึง
กินคันเดิมด้วย
กินแรงเว้ย
วัดวัดวัด จับสายด้วยวัด โอ้ ปลาอะไรวะ ที่กินเหมือนที่ส่งไหม อยู่ไหม
ว่าอยู่ก็ไม่อยู่ว่าตึงก็ไม่ตึง
ก็มังหรือเปล่าวะ แต่สายเด้งดีอยู่นะ มังไหม
ตึงอยู่น้ำหนักอยู่นะ
อย่างนี้แหละ
มัง
ประมาณที่ลักษณะนี้ไม่ใช่อยู่โสไม่โน้มนะ โอ้ไซส์ใหญ่
กำมังสัมพันธ์ครับผม
แปลกเฮ้ยคนนี้มีกำลังกินเก๋
<laughs> หนีแม่น้ำเจอกำมังอีกครับผม
ความสัมพันธ์ไม่ใช่
ไม่รู้อะไรกล้องมั่วหมดเลย
ขอกล้องไปติดเลยครับ
อยู่ลอยขึ้นเลย
ตกแว้นเลย
ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
เฮ้ยมันดึงโน้มหลายรอบจัดดึงนานด้วย
กล้องติดหรือเปล่า
อยู่นั่นตกแว้นมันขาวโบ๊ะไปเลย
กล้องติดหรือเปล่า
รอดรอด
ยกเลยยกตรงนี้ อ๋อ มันเปิดปิดเองอยู่เนี่ย ไม่รู้เป็นไร กำลังจะปรับมันอยู่ มันกินพอดีครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ10 โมงแล้วครับ3 แต้มแล้วครับ ชโดยี่สกแล้วก็กำมังครับนาออสก็3 แต้มแล้วครับ ยี่สก2กำมัง1ก็ตะกี้ก็กำลัง <laughs> ขยับกล้องถอดกล้องมาป้ากินเลยถ่ายชัดไม่ชัดก็ดูกันไปเพลินๆครับผม เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อกำลังจะปรับแต่งอยู่ครับพี่ <laughs> จบกินตอนเผลอครับผม ลุยกันต่อครับ กับดูบรรยากาศครับตอนนี้ประมาณ10 โมง ครับอันนี้ เจ้าถิ่นครับมาไอเสือ นั่ง สำรวจหมายนะครับ เจ้าถิ่นแถวนี้ ใครมาก็เตรียมอาหารให้ด้วยครับไม่เห่าครับผม เจ้าถิ่นแต่ไม่ดุครับมาเล่นด้วยครับผม ลุ้นกันครับ แม่อันไปไหนหมดวะ
ที่แม่มันอยู่ตัวได้เพราะมัน ลืมจับสายเบรก
ยกได้ไหม
อยู่ตกแว้น ยกมันได้น้องปอบทำยก
หลุดไหม
เดี๋ยวหลุดเป็ดเล็กเนี่ย
เป็นเล็กครับ เฮ้ย
โอเค ทำงานแล้วจิ๋วชัย
อยู่ ครับ
ทำงานแล้ว
มาออสมาอีกแต้มแล้วครับทิ้งห่างไปอีกแล้วครับ
โตกว่าตัวนั้นหน่อยนึงด้วยตัวสอง
แล้วครับฝน ประมาณ5 โมง จัดมาอีกแล้วครับลมมาอีกแล้ว เตรียมของเข้ารถไว้ก่อนครับผม ไม่เต็มวันสักทีครับผม มืดมาอีกแล้ว ออดอัดอีกแล้วครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับ เข้าไปแล้ว โอ้ยกได้อยู่ เป็ดใหญ่ยกได้ติดไหม เกาะ ก็นี่ มาแล้วครับน้าออดมาอีกแต้มแล้ว
ปล่อยทั้งตัวเลยโอ้โหเกาะปากบนหน่อยเดียว
โอ้ยเกือบหลุดครับผม แล้วครับผม ออดจัดอีกแล้วตึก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 อีกแล้ว ตักไหมครับ ใส่แว่นอีกไหม ใส่แว่นอีกไหม เตรียมไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉิน
ตัวแล้วแว้น
ยกได้ ผม มันมีแต่ น้องๆมัน
แว้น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 อีกแล้ว
มาอีกแล้วครับออดมาอีกแล้วแต้มต่อกันครับ โอ้โห ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อกันแล้วครับวันนี้
โอ้โหตัวนี้เอาเรื่องวะ วิ่งแรง
ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อกันแล้วครับ ออดบอกไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อกันเอาอีกแล้ว
ตัดนะ โอ้ยพอกัน
พอกันพอกัน
ไปเดียวกัน ไม่ต้องปั้นกันแล้วเหยื่อ
มา ไม่ต้องปั้นกันแล้ว <laughs> ติดเฮ้ย
มันจะกินขึ้นมา
เอาเยอะ เอาเยอะ
แต่ว่าจะป้า
โอ้ยอะไรวะของเราไปกินเลยเว้ย เฮ้ยหนักเหรอ
ก็ต่อดิ
ฮะ
ก็ต่อ
เฮ้ยหลุดมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น ไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องใช้ที่ตัก โอ้ ใช้เดียวกัน มาครับโอ้โหติดครับกล้องไม่ต้องปิดเลยครับผม
โอ้ ไม่ต้องตกแล้วไม่ต้องปั้นกันแล้วเหยื่อ
ครับ โอ้ ยังอยู่นี่แหละครับ
มันจริง
นู่นไปนู่นอีกแล้วออดยัง งมเปลี่ยนเหยื่อไปแล้วครับผม ไม่ทันเลยครับติดกันแล้วครับหลายแต้มแล้วครับตอนนี้ <laughs> หินซ้อนกันแล้วครับผม ครับ ขันเบ็ดวาง
พอขึ้นบกปุ๊บกินไป
รอปั้นเหยื่ออยู่ครับผม โอ้วันครับผมไปลุ้นกันต่ออยู่นะ มีไหม
ไม่เบาจัง
หรือผักตบ
โอ้ยเบาหวิวเลย ไม่มีตัวเบาหวิวเลย ผักตบเหรอถ้าผักตบมันจะกดคันงอขนาดนั้นน่ะ
ผมคันงอเลยนะ
ปลากินนั่นแหละแต่มันไม่อยู่นะ
สวยสิครับ
สองคัน
ไม่มั้งเกี่ยวกันหรือเปล่า
เฮ้ยเกี่ยวกันเหรอวะ มันอยู่ไกลกันไม่ใช่เหรอ
มาทาง
เนี่ยทีนี้มันโดนอะไรเนี่ยโอ้สายมันพันกันเหรอ
เอ้ย เกี่ยวสารพันกัน เอาทางไหนวะเนี่ย ฮะ มันทำไมไปทางนั้น
อ้าวไปคล้องกันยังไงวะ
จับ
ปองจับไว้ จับเบ็ดไว้จับเบ็ดไว้ลากเดินลอกไปเดี๋ยวพี่เอาสายออกปลาออก มันอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
โอ้ยเว้นน้อยเข้าไปใหญ่
แหวน
โอ้โหเต็มปากเต็มคำดีเลย
นะครับ พันกันครับ น้าออดจัดอีกแล้ว ไอ้แหวน
น้อยกว่าทุกตัว
ออดเอาอีกแล้วครับผม ติดเลยครับผม
ไม่ใช่ขมังด้วย แหลง
โอ้โห
ไอ้มัง
กำมัง
ว่าแล้วกินแปลกๆไซส์สวยนะ
ครับ กำมังสวยครับน้องออสมาอีกแล้วคึมทั้งแดดทั้งวันครับ มาอีกชุดอีกแล้วครับผมเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนี่ยครับผม <laughs> ยังไม่ได้แต้มเพิ่มเลยของผม3 แต้มเลยครับผม น้องออสหลายแต้มแล้วครับ4 5 6 แต้มแล้ว มาอีกแล้วครับผม โอ้เคลือบคานมาอีกแล้ว ออสมาอีกแล้วครับผม
เบาจังอ่ะ
อยู่ไหม
เบาจังไม่อยู่
เนี่ยมาเลย ติดอีก ยกยากอีก ติดเลย ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยตัวลิ้นหลุด
เด็ดนิดเดียว
ไม่แต้มแล้วครับผม
นาน ก่อนกลับบอกแล้วมันต้องมีสักดอกนึงนะ
นาวันนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งแล้วครับผม วันนี้ก็คงเท่านี้ครับก็พอได้ เยอะได้ดึงอยู่ครับผมวันนี้น้าออสได้หลายแต้มเลยครับยี่สกสายแว้นปลากระมังครับผมก็ 3-4 แต้มครับทั้ง ยี่สกทั้งกระมังทั้งชะโดครับผมพอได้สนุกครับผม เดี๋ยวค่อยว่าว่างๆมา ซ้ำกันใหม่ครับผม เดี๋ยวไปดูผลประกอบการครับวันนี้ได้กี่แต้มสำหรับนาท่านใดที่เข้ามาชมถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมยังไม่ได้หายไปไหนครับก็จะมาคอยตกคอยอะไร ให้น้าดู เพลินๆกันไปครับผมส่วนนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับยี่สกเล็กครับผม ครับดูผล ตก ปลาเก็ดปลาอะไรตกหมดแล้วครับผม <laughs> อะไรกินก็ว่ากันไปนั่นแหละครับ ครับแต้ม ครับผม นี่จะดู ครับผมอย่างผมครับได้3 แต้มยี่สกจะโดมังครับ ของออสครับผม ออสได้หลายแต้มแล้วครับผม โอ้โห เยอะเลยครับ เยอะเลยครับน้าออส